ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ล้างแผงครับ Benz W สองหนึ่งศูนย์ ฉีดน้ำกัน แต่นี้ก็ไม่สกปรกเท่าไหร่ครับสกปรกไม่ค่อยเยอะ ว่าน้ำออกมาก็ดำเหมือนกัน สกปรกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ่ะเราลงน้ำยาก่อน ดูมันจะขาวไหม น้ำยาแล้วฉีดน้ำก่อนครับฉีดน้ำก่อน รอบแรก น้ำดำนะ ก็ดำเหมือนกันครับดำเหมือนกัน ก็ดำอยู่เหมือนกัน ก็ดำเหมือนกันแต่ดำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ดำเหมือนกัน แต่ดำไม่ค่อยเยอะ ก็ดำเหมือนกันนะครับน้ำ ดำพอสมควร ดูตัวแผงสะอาดขึ้นครับสะอาดขึ้นแล้ว อ่านี่สะอาดขึ้นนะครับอ่า จะกลับด้านกันครับกลับมาอีกด้านหนึ่ง น้ำขาวแล้วครับน้ำขาวแล้วไม่ดำแล้ว น้ำขาวแล้ว คันนี้ปัญหาเรื่องแอร์เย็นไม่ดีครับแอร์เย็นไม่ดี เดี๋ยวมานะครับนี่ เหลืองอ้อยเลย น้องทอมเทมาเลี้ยงอ้อยนะครับ นี่คือน้ำมันคอมหมดอายุ หมดอายุมันก็ทำให้พวก ไดเออร์พวกอะไรตัน เหลืองอ้อยเลย มันหกมันหก นี่ control valve ตัวใหม่นะครับ นี่ตัวเก่า สีต่างกันเลย ตัวเก่าตัวใหม่สีต่างกันเลยนะครับ ใส่ละ มันเดนโซ่ใหม่นะครับยังไม่ได้เปิดเลยครับเนี่ย แกะใหม่ๆเลยครับ ต้องแกะก่อน ยังไม่ได้แกะฝาเลยครับเนี่ย มันโซ่ครับล้างให้แล้ว
ล้างให้แล้ว
ล้างให้แล้ว ก็ดูดีขึ้น เติมน้ำมันคอมแล้วเปลี่ยน control valve แล้วครับ ล้างให้แล้วใส่แล้วใส่คอมก่อน ล้างออกมาก็โอเคครับ อาจจะเหลืองเหลืองแต่ไม่ดำ เหลืองเหลืองน้ำมันเหลืองครับน้ำมันเหลือง อันนี้ล้างผมมาก็
มันเหลือง
เหลืองครับเหลือง ไม่ดำเหลืองเหลืองตาน้ำมันครับน้ำมัน โอเค โอเคแล้วน้ำสุดท้ายถือว่าโอเคแล้วครับ ใหม่นะครับนี่คือ dryer ใหม่ตัวนี้คือ dryer เก่า ตัวนี้คือของเก่านะครับนี่คือของใหม่ เลยใส่สวิตช์แล้วครับ เริ่มยาแอร์แล้วครับ ซับน้ำ เกรดลงดีนะครับตัวนี้เกรดลงดีแล้ว ลงดีแล้ว
โอ้ ต่างกันเลย
น้ำยาแอร์วิ่งดีครับน้ำยาแอร์ วิ่งดี อืมเปิดน้ำยา โอเคตัดแล้วครับมาดูข้างในกี่องศา เออ เออได้ห้าองศา น่าตัดที่สี่องศานะครับจะได้ห้าองศามาข้างในเปิดประตูเข้ามา ตัดที่สี่องศา สี่จุดเก้า นะครับ ห้าองศาสี่องศาก็หนาวแล้วครับโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Benz W สองหนึ่งศูนย์ อ่าทีนี้เดี๋ยวพี่เขาไปใส่เองนะครับเดี๋ยวพี่เขาไปใส่เอง มีวาล์วเปลี่ยนใหม่นะวาล์วเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเดเออร์ ล้างแผงล้างระบบ ถอดท้ายมันคอมเปลี่ยน control วาล์ว